โธ่
พ่อบอกให้มึงหยุด
พ่อ5 ทุ่มแล้วยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่
มึงจะร้องไห้ทำไมเราก็พ่อมันไม่ตายเนี่ย
เจอหน้ากูก็ต้องดีใจสิวะ
ดีใจที่พ่อยังไม่ตาย
พ่อมาก็
ตายแม่งเอ้ยหน้าตีไส้แตก
เฮ้ย
มองดูนมมองดูนม
ขอโทษ
โอ้ย
ไม่คิดถึงเดือนซะแล้ว
บอกไม่ชอบไม่ชอบแอบมองตลอด
ดูดิ
ไอ้คนใจร้าย
ไอ้ใจร้าย
เออ
ไอ้คนใจดำถ้ามึงแน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
ไอ้ใจดำ มึงออกมาดิ
ฮะ
ไอ้คนใจร้าย
ไอ้คนใจร้าย
สั่งให้ผู้หญิงไปตายทำไมมึงไม่ไปเองวะ
ผู้หญิงให้ไปตายผู้ชายมึงเก็บเข้าห้องวัด
เฮ้ย มึงรู้ดิเหรอ
รู้สิ
ฮะ
มึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย
นี่
ไม่ใช่ลูกชายไม่ว่าไอ้ใจดำมึงไอ้ตูดำ
รู้ ไอ้ห่านี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่
ใครกันเล่า มันร้องว่าข้าจะรับบดี
มึงไปมุดหัวที่ไหนวะไอ้นบดี
ไม่รู้จักความตายเหรอข้าพเจ้าเองจะรับบดีเว้ย
ไป ไป ด้วย
อ๋อมึงใช่ไหมไอ้นบดีไอ้เขียวคนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะฆ่ามึงเฮ้ย
อีหนู อีหนู
ปล่อยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยฉัน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ภรรยาหลังแล้วรับไว้ รับไว้
แม่งเอ้ยมึงเนี่ยคนที่ มันหยุดนานแล้ว
เฮ้ยไอ้นบดี
นี่หน้าแข็งใจ
อะไรกันเนี่ยจะเป็นใครกันฮะ
ส่งตัวพี่เดือนไปหาเหมราชทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
เฮ้ยไอ้หนู
มีเหตุผลอะไรทำไมต้องส่งตัวพี่เดือนไปหาเหมราชด้วย
ฟังฉันก่อนฟังฉันก่อน
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยพี่ปล่อยฉัน
ไอ้ดิน
พ่อ
โธ่
พ่อบอกให้มึงหยุด
พ่อ5 ทุ่มแล้วยังมีชีวิตอยู่
มึงจะร้องไห้ทำไมเราก็พ่อมันไม่ตายเนี่ย
เจอหน้ากูก็ต้องดีใจสิวะ
ดีใจที่พ่อยังไม่ตาย
พ่อมาก็ดีแล้ว
จะรีบตายไปไหนล่ะ
พ่อรู้ข่าวพี่เดือนหรือยัง นรบดีส่งตัวพี่เดือนไปหาเหมราชที่บดิลานช้างนะพ่อ
เดือน ไอ้ดินใจเย็นๆก่อนลูก
ก็เหมราชที่มันส่งลูกทหาร
พ่อรู้แล้ว
มารังแกเราไงพ่อ
พ่อรู้แต่ว่าเองอะใจเย็นก่อน
พ่อรีบไปช่วยพี่เดือนสิ
นี่มันต่อหน้าพระที่นั่ง
หน้าพี่นั่งได้ยังไงเขาส่งให้ลูกแกไปตายมีหน้าจิ้มให้แตก
ใจเย็น เฮ้ย
มองดูเดือน มันเตือนให้ใจคิดถึงที่รักษาหนุ่มนา
โอ้ย
คิดถึงเนื้อคิดถึงเดือน
เฮ้ย
ไม่มัวหลงอะไรเนี่ย
คิดถึงเดือนไง
เนี่ยมาคิดถึงอะไรตอนนี้
พี่สุริยา
ก็เดือนเมียกู
เขาจะฆ่ากันตายโหงเลยฮะ
ตั้งสติ
เป็นอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยดูแลหน่อย
ใจเย็นก่อนลูกใจเย็นก่อน
พ่อพี่เดือนน่ะ
หลวงศักดา
ขอเดชะพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉัน
นี่หมายความว่าอย่างไง
รีบไปช่วยพี่เดือนเลย
ขออภัย
ไอ้หนู
พ่อ
ด้วยพี่ค่ะคือว่ามันเป็นลูกชาย
นี่เป็นใครกัน
ฉันเป็นห่วงพี่เดือนนะ
กระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ลูกชายท่าน
พระเจ้าค่ะ
ทำไมไม่หัดสั่งสอนมันสักบ้างเงาหัวจะขาดไม่รู้ตัว
ขาดก็ขาดนะสิกับเจ้าใช้พี่สาวผมไม่ตายไม่หน้าจิ้มไส้แตกไป
มาจากบ้านนอก
มองดูเดือน มันเตือนให้ใจ่
ไม่ใช ไม่มึงอะไรของมึงเนี่ย
ก็กูคิดถึงเมียกู
ไม่ต้องคิดถึงวันอื่น
นี่เจ้าเลี้ยงลูกอย่างดี
ฝ่าบาท
ฮะ
มันเป็นคนบ้านนอกพระเจ้าค่ะ
พ่อ
แล้วมันเป็นอะไรของมึง
ไม่เคยเข้าวังหลวง
ฉันเป็นห่วงพี่เดือนนะแล้วเจ้าก็มีเหตุผลอะไรทำไมต้องใช้พี่เดือนไปที่
ใจเย็นๆก่อนสิวะ พอเข้าใจรู้แล้ว
ก็เจ้าเขาใช้พี่เดือนไปตายแม่งเอ้ยหน้าตีได้แตก
เฮ้ย
มองดูนม
ขอโทษ
โอ้ย
ไม่คิดถึงเดือนซะแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบแอบมองตลอด
หลวงศักดา
พระเจ้าค่ะ
มึงแอบมอง
ไม่เอ๊ะ
เจ้าบอกให้ลูกเจ้านั่งลงก่อนและฟังเหตุผลเราบ้าง
นี่นั่งลงก่อนเถอะดิน
พ่อก็ฉันเป็นห่วงพี่เดือน
ที่พี่เองทำแบบนั้นนะเพราะว่าเขามีเหตุผล
เหตุผลอะไรเล่า
พระองค์ท่านก็มีเหตุผลก็นั่งลงก่อนสิวะลูก
เจ้าหนู
พี่ยะค่ะ
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
ค่ะ
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าดินพี่ยะค่ะ
เจ้าดิน เอ๊ะ คนชื่อนี้น่ารักทุกคนเลยนะเนี่ย
เป็นบางคน
ฮะ
ข่าวทุกคน
แล้วใครไม่น่ารักวะ
เขียวๆอ่ะ
เขียวพ่อมึงดิ
เอาใส่ชุดเขียวไหมเล่า
เจ้าดิน
พี่ยะค่ะ
นั่งและฟังเหตุผลเรา